สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เสรีภาพนะครับ สิทธิเสรีภาพ เกี่ยวกับเรื่องของการนับถือศาสนา ในเรื่องของการความเป็นอยู่ส่วนตัวในเคหสถานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในสิทธิเสรีภาพเหล่านี้เนี่ย ในรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติเอาไว้อย่างไรนะครับ มาเริ่มกันที่ในเรื่องของการนับถือศาสนานะครับ วันนี้เนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 31 เนี่ยเขาให้สิทธิเสรีภาพนะครับว่า บุคคลเนี่ยย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการ ถือศาสนา และย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติ หรือประกอบพิธีกรรมตามหลักศาสนาของตน แต่ต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ไม่เป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของรัฐ และไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาเนี่ย เป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ จะนับถือศาสนาใดก็ได้ แต่ว่าจะต้องไม่กระทบ ในเรื่องของความปลอดภัยของรัฐ ต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของสิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัวนะครับ ตามมาตรา 32 เนี่ย บุคคลมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศ ชื่อเสียง และครอบครัวนะครับ การกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคล ตามวรรคหนึ่งเนี่ยหรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำมิได้ เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มีสิทธิเสรีภาพในความเป็นอยู่ส่วนตัวนะครับ ในเกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปกระทำการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลอื่นจะกระทำไม่ได้นะครับ ต่อมาในสิทธิเสรีภาพในเคหสถานนะครับ มาตรา 33 เนี่ย รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ว่าการเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากความยินยอมของผู้ครอบครอง หรือการที่จะค้นเคหสถานหรือที่ละโหฐานจะกระทำมิได้นะครับ เว้นแต่ว่ามีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลใดก็ตามเนี่ยจะเข้ามาในเคหสถานของเราเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมนะครับ หรือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามนะครับ จะเข้าไปค้น ในเคหสถานของเราหรือที่ละโหฐานเนี่ยจะกระทำมิได้นะครับ เว้นแต่ว่ามีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือกฎหมายได้บัญญัติเอาไว้เท่านั้นนะครับ นี่คือใน เรื่องของสิทธิเสรีภาพเกี่ยวกับการนับถือศาสนา ความเป็นอยู่ในสิทธิในเรื่องของเคหสถานตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นั่นเองนะครับ